สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกคนคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับยินดี
พวกพวกคุณคือเอ่อกลุ่มคนกลุ่มแรกที่จะได้เข้าไปดูงานนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือ House of Illumination นะครับ Bad Buddy Illumination นะครับ มีทั้งหมด แปด ห้องด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ห้องแรกกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญขึ้นมาเลยครับ
เชิญครับ
ครับ ห้องแรกนะครับจะเป็นห้องเอ่อแสงสีนะครับที่เป็นการนำเข้าสู่ Bad Buddy Illumination นะครับ ก็จะมีเป็นสีนะครับเป็นสีเรียกว่าเรียกว่าสีธีมนะครับที่แฟนคลับเอ่อเรียกว่า
สีแดง เขียว ใช่ครับผม ที่ชอบแล้วก็ตั้งตั้งขึ้นมาให้
ตั้งขึ้นมาให้เป็นสัญลักษณ์ของครับผมอันนี้คือห้องสอง
ครับผมเป็นเขียวแดงใช่ ประมาณนี้แล้วก็
ครับผม สำหรับใครที่เข้ามานะครับก็ระวังกล้องนะครับเพราะว่าเลเซอร์สามารถทำให้กล้องพังได้นะครับ
ครับ
ไปถึงเข้ามาอันตรายเออเรียกว่าเป็นแบบดั้งเดิมของ House of Illumination อยู่แล้วนะครับถ้าที่เข้ามาก่อนหน้านี้อาจจะได้ถ่ายรูปไปนะครับแต่เราเอาเรียกว่า
ธีมเรื่อง
ธีมของเรื่องแล้วก็ที่มี signature นะครับอย่างเอ่อของตัวปราณนะครับที่เป็นอิโมจิหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ยิ้มนะครับ ถ้าคว่ำก็จะเป็นรูปบึ้งนะครับ ก็คือเราจะได้ความยิ้มนั้นเลยนะครับ อันนี้สำหรับห้องนี้นะก็สามารถถ่ายรูปเล่นกันอย่างสวยงามได้นะครับที่ที่ที่เราไปเรียกว่าเคลียร์ปัญหาใจกันที่
ใช่ ใช่ครับ
ริมหาดนะครับแล้วก็จะมีการถ่ายรูปเอ่อสะท้อนกับกระจกนะครับทำให้เห็นในมุมกว้างขึ้นนะครับผมอันนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่
ใช่ครับ
ภาพนิ่งถ้าถ่ายไม่ทันเดี๋ยวพี่ส่งตามนะคะ
อันนี้เป็นห้อง template นะครับ ก็สามารถมาเต้นลง TikTok อะไรได้นะครับ แล้วก็จะมี element หลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เป็น symbolic เป็นสีที่เกี่ยวกับเรื่องนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับห้องนี้นะครับเชิญห้องต่อไปได้เลยครับ ได้ครับสำหรับห้องนี้นะครับเป็นห้องที่ หกแล้วนะครับผม
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดห้องที่เจ็ดใช่ไหมห้องที่เจ็ดนะครับ เป็นทางด้านกำแพงซ้ายมือนะครับ เป็นเอ่อเรียกว่าเป็น highlight scene
ฝั่งทางนี้จะเป็น เอ็ม วี นะครับผม เอ็ม วี ของ Bad Buddy นะครับ ก็คือเพลง เอ็ม วี ในแต่ละเพลงนะครับของ Bad Buddy Series ครับ ส่วนด้านนี้ครับผม
มี ครับ
เป็นระเบียงนะครับ ระเบียงพัดปานที่ชอบปีนมาหากันบ่อยๆที่ใช้คุยกันสื่อสารกันมีทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับ
ครับเมื่อสแกนนะครับรูปของคุณนะครับ
จรวด
จะขึ้นไปอยู่บนโปรเจคเตอร์นะครับผมสามารถวาดรูปเล่นกันได้นะครับก็จะมีหน้าเรานะครับมี
นะครับว่ามันจะมีหน้าโอมและนนท์ที่มาแล้วก็มีหน้าน้องเน่านะครับ เราจะต้องปาลูกบอลให้โดนน้องเน่า
ครับ ก็คือห้ามโดนโอมและนนท์นะครับ ห้ามโดนครับประมาณนี้ครับอันนี้คือมินิเกมที่มีให้เล่นนะครับในนี้นะครับ ครับส่วนทางนี้นะครับครับผมนะครับ ก็จะเป็นกำแพงสามด้านนะครับ แล้วก็จะมี เรียกว่า สิ่งนี้ตลอดเวลานะครับ มีเทคนิคไฟเล็กๆน้อยๆ นะครับแล้วก็จะมีเอ่อมีรูปนะครับ ก็ ความกว้างยาวมากนะครับก็คือสามารถถ่ายตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับเน้นถ่ายให้เห็นทุกคนนะครับ
ห้องนี้เป็นห้องเดียวนะครับที่ที่มาอยู่รวมกันแล้วดูสบาย
ครับผม ครับ
ครับผมฝากนะครับ
อันนี้ครับ ห้องสุดท้ายครับผมและ
ด้านหน้าครับ
ทางออกนู้นนะครับ เราจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับเอ่อก่อน ก่อนส่งท้ายกันนะครับ เราก็จะมีเสื้อผ้าที่ใช้จริงนะครับในการ
ใช่ครับ
ถ่ายทำนะครับการจำลอง
Memories ครับ
ครับผม ครับและนี่นะครับก็คือ Bad Buddy ILLUMINATION นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราเจอกันข้างนอกต่อครับ
ได้ครับ
ว่าจะถึง
นั่นนนทวัฒน์สิลูก
ครับ
ก็ไม่เท่าไหร่นะพี่ฝน
ไม่บังนะไม่บังนะ
อันนี้คือให้น้องเดี่ยวก่อนหรือยังไงครับ
คู่กันค่ะอีกคนไปห้องน้ำกำลังมา
เอ่อเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับครับผม
นอน
ครับ
ไม่บังไม่บังไม่บัง
ได้ครับ
เอาตายแล้ว
อ่ะก็ตั้งใจทำงานนะครับ
เอาเลย มาถึงไป
อ๋อได้ครับ
อยากจะถามพี่
ได้ครับ
หมายถึงว่าคือมันไป
เย้ลองถามพี่
มันไปกระเทือนเหรอคะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ถ้าจับไมค์ร้องเพลงได้เลยนะ
ได้เอาด้วยเอาได้ด้วย
นนนนมีอะไรพูดถึงโอมก่อนไหมก่อนโอมมา
อะไรนะครับ
มีอะไรอยากพูดถึงโอมก่อนโอมมาไหม
เอ่อ ช่วงนี้ไม่มีอะไรพูดถึงเป็นพิเศษแล้วเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวัน
นั่นตอนนี้หายดี
ยังไม่เบื่อกันนะ
อะไรนะครับ
หายดี หายดี
หาย
โควิด มีลองโควิด
อ๋อ หายดีแล้วครับไม่ไม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยครับเพราะว่า
แล้วตอนนั้นไม่มีอาการเลยเหรอ
ไม่มีอาการเลย
นี่เราคุยกันเล่นๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวในวงก็สัมภาษณ์กันอีกทีแหละ
ไม่มีอาการเลยครับเพราะว่าเพราะว่าเหมือนผมเป็นแค่เหมือนไม่ลงปอดแล้วก็คือ อาการผมคือแค่ภูมิแพ้กำเริบ
เออ
เลยไม่ได้แบบเป็นอะไรมากก็เป็นแค่แบบผื่นแต่คันคันจมูกนิดหน่อย
เฮ้ยแต่ถ้าแต่เราเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเราติดโควิดมันไม่มีเอฟเฟกต์กับร่างกายกัน
ไม่มีครับของผมไม่มีเลย
แต่บางบางคน
เออกลุ่มเดียวกับฝั่งพี่พี่เออเซตเดียวกับพี่ปีโป้พี่สแตม
เออ
ใช่แต่ตอนนั้นเหมือนจะเป็นสายพันธุ์อังกฤษ
แต่โชคดีนะที่เราไม่มีเอฟเฟกต์เยอะเพราะเราเป็นภูมิแพ้แล้วก็
ใช่ครับ ไม่ไม่ลงปอด
เป็นเพราะเราฉีดวัคซีนฉีดกี่เข็ม
อะไรนะครับ
ฉีดวัคซีนไปกี่เข็มมา
ครับ
อ๋อ นี่แหละ
ไม่ได้ฉีดครับก่อน
พูดก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเดี่ยวแยกเพราะเพราะว่าวันนี้พอดีเราเข้าไปเร็วเพราะฉะนั้นจะมีเวลาอยู่ประมาณสิบห้านาทีสิบนาที
อ่าได้ อ๋อมีเวลาอยู่โอเค
เดี๋ยวเสร็จปุ๊บถ้าจะสั่งแยกก็เดี๋ยวทีละคนเนาะ
ได้
เออเหมือนเราคุยกันแล้วนะเนี่ยเราคุยกันเองเลย
มันมีข่าวว่าเราเก็บตกเราคิดจะดรอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะได้เริ่มต้นจากงานก่อนเนาะ
เอามา เออเดี๋ยวเดี๋ยวถามจะถามเรื่อง
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวแยกกันเนาะคู่กันก่อนโอเคอ่ะ
เรียนด้วยนะนั่นนนเดี๋ยวค่อยตอบกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ระวังอย่าใส่ขาไปนะลูกอ่ะ
ครับผม
โอเค ได้ไหมคะนักข่าวใครเป็นคนเริ่ม
อ่ะพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ อาจจากความสำเร็จก่อนจากแค่เพื่อนแค่เพื่อนกับเพื่อนเป็น
อ่า อ่าจากจากซีรีส์มาอ่า
ครับ
ไงบ้างความสำเร็จต่าง
เออเรียกว่าเกินคาดมากๆเลยเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าตอนเราทำเราตอนเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบว่าเราก็เป้าหมายเรามันมีแค่ทำทำให้งานมันออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอ
ๆอืม
feedback แฟนๆหลายๆคนแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆคนเรียกว่าอะไรดีอะรักรักซีรีส์แล้วก็อินกับซีรีส์ก็รู้สึกดีใจมาก
อืม อันนี้มันเป็นความคิดของเราไหมสำหรับงานในวันนี้
เออก็เหมือนพี่ถาก็เหมือนแบบว่าก็ชวนคุยว่าแบบว่าอยากทำอะไรให้แฟนคลับไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็
อืม
มันยังไม่ได้เจอกันได้ปกติเนาะมันยังไม่ได้แบบว่ามีกิจกรรมอะไรหรือว่า
อ่า
ที่ทำให้เราได้ออกไปเจอ
ที่ทำให้ต้องมาเจอกันหรือว่าทำให้เจอกันได้อะไรเงี้ยมันก็มีมาตรการอะไรหลายๆอย่างครอบคลุมอยู่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออก็พี่ถาก็เลยเสนอนี้มาว่าเป็นเหมือนแบบทำขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่แบบว่าชอบและรักในซีรีส์เรื่องนี้
อ่า อืม
ใช่ครับ
ครับก็เลยเป็น
จนเกิด Bad Buddy
นี่ขึ้นมา ใช่ครับเป็น Bad Buddy ILLUMINATION ขึ้นมา
อ่า เป็นไงบ้างจุดประสงค์หลักเออ
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ของเออคอนเซ็ปต์ของนิทรรศการครั้งนี้มันเป็นยังไง
คอนเซ็ปต์ของนิทรรศการก็คือ เอ่อพาทุกคนนะครับย้อนกลับไปในความทรงจำของซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบสอง เลยนะครับผ่านห้องทั้ง
อืม
แปด ห้องนะครับอย่างที่ทุกคนได้เข้าไปดูมาแล้วมันก็จะมี
อ่า
element หลาย ๆ อย่างจากซีรีส์ออกมาจริงๆในอย่างการแบบการจำลองห้องนอนหรือการจำลองซิทหรือว่าการจำลองอะไรหลาย ๆ อย่างขึ้นมาให้ทุกคนได้เอ่อมาดื่มด่ำแล้วก็เอ่อ เรียกว่าอะไรรำลึกรำลึกถึง
เหมือนได้มาอยู่ด้วยกันในในสถานการณ์จริงๆในเวลาที่เราถ่ายทำเพราะว่าอย่างอย่างตอนที่ผมกลับไปเดินเนี่ยผมก็คิดถึงซีนต่างๆที่เราได้ถ่ายกันสถานการณ์ต่างๆห้องนอนพักเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างความพิเศษของแต่ละ
แต่มันก็จะเป็นห้อง secret แล้วก็ให้ทุกคนได้แบบว่าเออได้เต้นได้ได้ duet กับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้มาร่วมเต้นกันครับผม ใช่ครับ
อ่ะห้องต่อไปห้องที่หก
ห้องต่อไปเป็นห้องของพาพา Kaleidoscope ครับเป็นห้องที่เหมือนแบบมันก็จะเป็น
เออ
วิดวิดนิดนึงอ่ะมันก็จะมีความวิจิตรมีเหมือนแบบ
เออ
เออเป็น เหมือน หลอดแก้ว
อ่า
อ่า
ใส่ กากเพชรลงไปแล้วก็หมุนดูให้มันสะท้อนกันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบรูปที่มันสวยงาม
จ้ะ อ่า อ่า
อ่ะห้องต่อไป
ก็จะมี element หรือว่าเอ่อ symbolic อะไรหลายๆอย่างจากซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้น้องเล่าเลยน้องเล่าเลย อ่าห้องที่เจ็ดละ
ใช่ครับ
ห้องที่เจ็ดเดินออกมาครับก็จะพบกับแกลเลอรี่ต่างๆนะครับของพวกเราครับผมมีถ้าฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแกลเลอรี่ของเอ่อซีรีส์เป็นของซีนที่เรารักซีนที่เรา
ที่ part แรก
จำลองเล็กๆให้ดูว่าเออห้องนอนพักห้องนอนปันเป็นประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเกมให้เล่นกันครับมีมินิเกมมีอะไรมีกิจกรรมให้ให้พอเล่นกันขำๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ห้องสุดท้ายจริงๆก็คือเป็นห้อง
แกลเลอรี่จริงๆเลยก็คือนำเสื้อผ้าจริงๆที่เราใช้ถ่ายในซีรีส์ในซีนต่างๆมาแขวนไว้ให้ดู
อืม อ่า
ใช่ครับแล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์สามด้านนะครับก็คือ ใครเข้ามาดื่มด่ำก็คือดื่มด่ำได้เต็มที่แน่นอนครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือ ชุดใน costume ที่เราถ่ายซีรีส์จริงๆ
ชุดที่ถ่ายจริงๆเลยครับ
ที่ถ่ายจริง
เลย
แต่ซักแล้วเรียบร้อยครับ
อ่า
ครับ
ห้องห้องไหน touch ใจเรามากที่สุดอะถ้าไปดูแล้วแบบ
ถ้ารู้สึกว่าห้องที่เราชอบสุดเราน่าชอบห้อง ผมชอบ ผมชอบห้องโปรเจคเตอร์อยู่แล้วผมชอบห้องโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์สามด้านนะรู้สึกว่ามัน
อ่า ชอบห้องไหน
ของผมผมชอบห้องที่เป็นแกลเลอรี่ครับ
อืม
ที่เป็นแกลเลอรี่ของซีรีส์เพราะว่ามันเหมือนเป็นแกลเลอรี่ที่ภาพมันเคลื่อนตลอดเวลาแล้วพอเรายืนดูเราก็คิดถึงไปเรื่อยๆพอยืนดูฝั่งนึงเป็นภาพเพื่อนเป็นซีนอีกฝั่งนึงเป็นเพื่อนเพื่อนนักแสดงมองไปสลับไปสลับมาคิดถึงมากเลย
อ่า
ถ้าให้เราสองคนเลือกแบบเพราะซีนไหนมากที่สุดในเรื่องแต่ละคน
เออที่สุด
ถ้าของผมเองผมชอบตอนในซีนสี่ครับซีน
อยาก
อืม
ที่เหมือนพัดมา
ถามมันเนี้ย
บอกว่าพัดชอบอิงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่าอย่าเพิ่งไปเลยนะ
โอมล่ะคะ
ของผม ดาดฟ้า
อืม
นี่สักครั้งนี้มันจะมีผู้โชคดีด้วยใช่ไหมที่จะร่วมอ่า
ใช่ครับผมก็มีเกณฑ์
เดี๋ยวภาพนิ่งเดี๋ยวพี่เอาไมค์เอาอะไรออกโต๊ะออกให้นะ
เออเดี๋ยวค่อยถ่าย
มายืนข้างๆก็ได้ไหม
ได้ไหมด้านข้างได้ไหม
เอาจริงข้างๆตรงนี้ก็ได้มาลูกมาขยับเข้ามา
อ่ะด้านข้างก็ได้ได้ไหมภาพนิ่ง
อ่ะกล้องนี้หน่อยค่ะ นี่นะหนึ่งสอง
อ่ะโอมนะนนท์ลูกหนึ่งสองสามนิดนึงค่ะ mini heart ให้พี่หน่อยลูกจื้อเออดีงามน่ารักค่ะลูก
ก่อนนะคะ
โอเค เอาค่ะเอาเลยเน็ตเอาเลยพี่เน็ตลูกเดี๋ยว
รับไหม
อ่ะกล้อง อ่ะกล้องนี้นะครับโอเคครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
แต่มันหยดไป
โอเคครับ
อันเดียวก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไหม
ได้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 
ได้ได้ได้
เอาเอาประมาณห้านาทีนะสักห้านาที
ได้
เอา
ตรงนี้ไม่น่าไปเลยเรื่องอย่างนั้นเป็นไงเนี่ยของที่ตกแต่มีงานเยอะอัปเดตแต่
ใช่
โอมเจอโควิดไม่เจอ เออ
แต่ถ้าเป็น
เอาเอามาเอามาเดี๋ยวก่อนลูกมา
ภาพนิ่งภาพนิ่งฝั่งนู้นภาพนิ่งฝั่งนู้น
เอาถ่ายรูปโอเคครับ
เพราะว่าพอดีกล้องเขาขยับมาไม่ได้
อ่ะโอเค
คนละฝั่งคนละ
เออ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 คุณรอดเขาติดกันทั้งวงการทำไงบ้าง
ทำไมรอดตัว ได้
ของโอมวันของโอมประเด็นอะไรอ่ะ
ทั่วไปเลยครับ
ทั่วไปเลยคุยอัปเดตชีวิตเนี่ยหลังจากผลงานซีรีส์เรื่องนี้แล้วมีนั่นนี่อะไรหรือเปล่า
อัปเดต
ที่จะบอกเปิดเผยได้
อ่ะอ่ะเรียกน้อง เดี๋ยวพี่ขอช่างภาพ official พี่หน่อยพี่นุพี่นุได้ไหม ขอช่างภาพ พี อาร์ หน่อยค่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะนิดนึง ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไป crop เอาก็ได้อ่ะ เพราะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์เดี่ยวอีกเดี๋ยวมีสัมภาษณ์เดี่ยวคนละประมาณห้านาทีนะ ได้ไหม เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เดี่ยวก่อนจะเอาเป็นโอมนั้นนนท์ไปก่อนลูกอันนั้นนนท์ก่อนนะโอเคแล้วเดี๋ยวพี่พี่พี่โอมรอแป๊บนึงอาเชิญค่ะ
เออ
ได้ค่ะสัมภาษณ์เดี่ยว อ่ะมา
จะอยู่ดีกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องไปซ่อมต้องไปแบบว่าต้องลอยตัว ไม่ผ่านแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่
อันนี้ก็เตรียมใจไว้เลยเตรียมใจไว้เลยนะว่าอาจจะจบหลังเรื่องแน่นอนเมื่อเดียวกัน
เออเตรียมใจแล้วครับว่าอาจจะ ก็อาจจะปีสองปีก็เอา
ขยับด้านข้างหน่อยลูก ด้านข้างเหนียวเหนียวไปนะคะ
นั่นที่ต่อเลยลูก
เดี๋ยวณนนท์มาภาพนิ่งฝั่งนี้ด้วย
อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเตรียมไฟเตรียมไฟ เอาไปไม่เอาณนนท์ เดี๋ยวอ๋อฝั่งนี้หน่อยนะนนท์โอเคฝั่งนี้
การออกกำลังกายแล้วก็การโชว์เนี่ย
ณนนท์ขยับด้านนี้หน่อยนะครับอ่าจะได้ได้ชื่อโอเค เดี๋ยวไฟมา
นี่ไงมาแล้ว
โอเค ด้านนี้
เอาไปนะโอมนะไปนะ
สวัสดีครับ
ไฟ
ครับ
เอาโอมช่วงนี้เป็นไงบ้างการดูแลชีวิตโควิดมันระบาดหนัก
ครับผมช่วงนี้ก็
เราใส่คู่
ก็
โอเคกล้อง
ก็ก็ต้องดูแลตัวเองดีมากๆครับ
วิดีโอให้พี่หน่อยนะนนท์
ก็
ให้หน่อย
ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
โอมไปแล้วมันต้องโอมกัน โอม เออโอมหาลูกมาทางนี้มาลูกแต่พี่ชอบเลยที่เล่นเป็นเป็นภาพเลยนะ โอมขาเอาได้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 ยัง ฉันเป็นซีนะฉันเป็นซีเองอะ
กล้องนี้ก่อนนะคะอ่ะแล้วกล้องหลัง อ่ะแล้วก็กล้องเสื้อขาวค่ะ โอเค ขอขอกล้องนี้ค่ะ อ่ะกล้องนี้ค่ะ อ่ะแล้วก็ตรงกลาง ได้แล้วก็มุมนี้ค่ะโอเคมุมนี้
ที่วิดีโอค่ะ
อ่ะตรงไหนยังไม่ได้ยกมือเรียก
โอเคแล้วก็กล้องตรงนี้ค่ะข้างเสื้อแดง โอเคนะคะอ่ะเหลือเหลือเหลือกล้องนี้อีกหนึ่งอะค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอมเคลื่อนไหวแบบเมื่อกี้